วันนี้มาเล่าเรื่องของตัวเองเป็นทั้งอุทาหรณ์เป็นทั้งข้อคิดแล้วก็ให้ทัศนคติที่ดีหลายเรื่องเลยนะคะแต่สุดท้ายอยากจะแบ่งพลัง
ค่ะ ค่ะ
อยากจะสร้างแรงบันดาลใจอะไรให้กับผู้ชมเชิญได้เลยค่ะ
คือสำหรับเมญ่านะเมญ่าจะมอง เรื่องอะไรแบบนี้เป็น step เพื่อที่จะให้เรารู้สึกว่าทุกคนเข้าใจง่าย คือบางคนก็จะอาจจะแบบคิดว่าอุ้ยเมญ่ามันไปเอาความมั่นใจมาจากไหนมันอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเดินอะไรมาเยอะแล้วมันจะผ่านตรงนี้มาได้ยังไง สำหรับเมญ่าเมญ่ามองว่า ไปหาทำอะไรที่เรารู้สึกว่าเราชอบ
อืม
เนาะเหมือนเมญ่าชอบนางงามเมญ่าก็ประกวดนางงามเมญ่าชอบทำคลิปตลกเมญ่าก็ทำคลิปตลก
อืม อืม
พอเราทำอะไรที่เราชอบปุ๊บเราจะทำได้ดี พอเราทำได้ดีปุ๊บ มันก็จะเป็นประสบการณ์สั่งสมของเรามาเรื่อยๆ พอมันเป็นประสบการณ์สั่งสมมาเรื่อยๆมันก็จะทำให้เราเกิดความมั่นใจ
อืม
เมียจะมองเป็น step แบบนี้เลยซึ่งทุกคนสามารถทำได้ และอยากให้มองแบบที่เมญ่ามองและทุกคนก็จะเจอในสิ่งที่รู้สึกว่าตัวเองชอบแล้วก็จะประสบความสำเร็จนะคะ
อืมก็คือทำในสิ่งที่ชอบพอชอบก็จะทำได้ดี
ใช่ค่ะ
ทำได้ดีก็จะมั่นใจ
ใช่ค่ะ
มั่นใจมากขึ้นมากขึ้นก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์จนกระทั่งก้าวสู่ความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองเลือกนั่นเอง
ประสบการณ์ ใช่ ใช่
อืม
มันไม่ยากแต่มันก็ไม่ง่าย
อืม
คือเราจะบอกยังไงแบบ ท้ายที่สุดแล้วก็คือเราเองนั่นแหละ ว่าเราจะเลือกว่าเราจะนำชีวิตเราไปในทิศทางไหน
ค่ะ
อืม
แล้วถ้าคนที่เขาสมมติว่าเขา เหมือนเราอย่างเงี้
ค่ะ
ยเขาอาจจะไม่สบายเหมือนเราหรือว่าดูภาพลักษณ์เหมือนเราต่างๆแต่ว่าทำยังไงก็ไม่กล้าลุกขึ้นมาเก็บเนื้อเก็บตัว
ค่ะ ค่ะ
ยอมถูกด้อยค่าคือบางทีการยอมคนอื่นด้อยค่ามันเหมือนด้อยค่าตัวเองด้วยนะ
ค่ะ
แม่ย่าอยากจะปลุก พลังยังไง
อยากจะปลุกยังไงใช่ไหมคะคือ เมญ่าเป็นหนึ่งคนที่เรารู้สึกว่า เราดูอะไรแบบนี้เยอะ
อืม
คือหนูก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงเหมือนกันเพราะว่า ท้ายที่สุดแล้วคือหนูก็ดู
อืม
หนูดูชอบดูรายการแบบเกี่ยวกับแรงบันดาลใจ
อืมอืม
หรือว่าดูเกี่ยวกับ ชีวิตของคนคนหนึ่งที่เขาเกิดอาจจะเกิดมาแบบพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเพราะถ้าเราดูปุ๊บเรารู้สึกว่ามันมีกำลังใจ
ค่ะ อืม
มันจะมีความคิดแบบหนูเชื่อว่าทุกคนเป็นมันจะมีความคิดหนึ่งรู้สึกว่าอุ้ยเขาผ่านมาได้เราทำได้
อืม
ซึ่งเราต้องดูเสพอะไรแบบเนี้ยเยอะๆเสพอะไรที่
อืม
เป็นพลังบวกเยอะๆมันจะนำเราไปในทิศทางที่บวกเลยโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้เนาะแต่ถ้าเรายังรู้สึกว่าเรายัง
ค่ะ
นอนจมปากหรือเรารู้สึกว่ายัง ไม่อยากจะออกมาสู่โลกภายนอกหรือไม่ผลักดันตัวเองไปในที่ที่รู้สึกว่าเราอยากจะไปอ่ะ ยังไงเราก็ ไปไม่รอดไปไม่ได้
อืม อืมอืม
ซึ่งนั่นแหละมันที่หนูบอก เราก็เป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
เป็นหลายเปอร์เซ็นต์มากๆที่ เราจะเลือกว่าจะไปซ้ายหรือไปขวา
อืม
ก็อยากจะให้ทุกคนสู้ๆนะ
อืม
หรือว่าถ้าใครที่เครียดหรือไม่มีกำลังใจหรืออะไรไง มาดูคลิปเมญ่า <laughs> คืออย่าไม่คือไม่มากก็น้อยก็สามารถสร้างความสุขให้กับทุกคนได้หรือว่าเมญ่าไปรายการไหนก็ทุกคนแบบไปฟังเมญ่าพูด
<laughs> ค่ะ ค่ะค่ะ
เราจะได้แบบว่ามีกำลังใจในการที่จะ เลือกชีวิตของเราว่าเราจะ นำชีวิตของเราไปในทิศทางไหน
ค่ะชีวิตเราเราเลือกได้แต่ว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจเลือกบางทีก็ต้องมีข้อมูลที่ดีแล้วก็เสพข้อมูลที่เป็นประโยชน์แล้วก็สร้างพลังบวกให้ตัวเองมันถึงจะขับเคลื่อนต่อไปได้
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่า หนูคุยกับแม่ตลอดเพราะว่า ความเป็นความตายคุยกันตลอดเรื่องกับแม่
อืม
แม่ก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอด
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องเข้มแข็งแล้วเราต้องอยู่ด้วยตัวเองให้ได้ยืนด้วยตัวเองให้ได้ ตอนนี้คือยืนได้แล้ว แต่ก็ยังไม่อยากให้แม่ตายก่อนนะ <laughs> ก็ยังไม่อยากแต่เรารู้สึกว่า
<laughs>
ถ้าแม่จะไปจริงๆเรารู้สึกว่าเราพร้อมที่จะยืนได้ด้วยตัวเอง
อืม
และแม่ไม่ต้องห่วงอะไรเลยทั้งพ่อทั้งแม่ไม่ต้องห่วงอะไรเลยเราสามารถดูแลตัวเองได้
แถมยังดูแลคนอื่นได้ด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นพลังให้คนอื่นเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นในสังคมได้อีกด้วยเป็นกุศลของเมญ่าด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่